ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสังเกตว่าตัวไหนเป็นบอนฮกหลงนะคะนะ บอนฮกหลงนะคะบางคนก็อาจจะไม่รู้จักเนาะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง บอนฮกหลงกับ นารายณ์เรืองภพนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นบอนฮกหลงนะคะ นะเดี๋ยวมาดูนะคะมาดูวิธีสังเกตบอนฮกหลงกันละค่ะเนาะ สังเกตประเด็นแรกนะคะ เส้นใบนะคะเส้นใบเขาจะเป็นสีขาวมากนะคะเห็นไหมคะ สีขาวนะคะสีขาวมากกว่าสีเขียวนะคะ นะสีขาวมากกว่าสีเขียว นะคะลองดูนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเส้นใบเป็นสีขาวอย่างเงี้ยนะ นะคะ เส้นใบเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นะเขาเรียกว่าฮกหลงนะคะซึ่งฮกหลงนะมีทั้งหมดสิบสองชนิดนะคะที่จะมีลักษณะคล้ายๆกันเนาะ นะดูเส้นใบก่อน เส้นใบจะเป็นสีขาวแบบนี้คือฮกหลงนะคะเพื่อนๆนะดูเส้นใบนะคะดูตรงหัวนะคะ นะจุดตรงนี้ให้เพื่อนๆดูจุดตรงนี้ ถ้าเป็นสีขาวอย่างนี้ฮกหลงนะคะ นะ เส้นใบนะคะ สีขาวมากเลยนะคะ สีขาว นะคะเป็นสีขาวเป็นฮกหลงนะคะ สีขาวมากกว่าสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ สีขาวมากกว่าสีเขียว เป็นฮกหลงนะคะลองดูนะ ค่ะ ดูเส้นใบนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ วันนี้จะให้เปรียบเทียบกันดูระหว่าง อ่าฮกหลงนะคะกับสี อ่ากับนารายณ์เรืองภพนะคะนะเอานารายณ์เรืองภพกับฮกหลงนะคะ นะบางคนก็อาจจะ ไม่รู้จักเนาะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมนะคะ เราดูเส้นแล้วนะคะ เส้นใบหรือกระดูกใบนะคะจะเป็นสีขาวนะเพื่อนๆนะ แล้วก็สีออกสีชมพูนะคะชมพูจะเข้มเนาะ จะสดนะคะสีจะสดถ้าเป็นฮกหลงนะสีจะสด นะคะอันนี้เป็นฮกหลงนะคะดูเส้นใบตรงกลางนี่เป็นหลัก ด้านหลังก็ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ นะ อันนี้เป็นฮกหลงนะคะเพื่อนๆเส้นใบตรงกลางนะคะ ฮกหลง นะดูให้ดีนะคะบางทีก็อาจจะเป็น อ่า นารายณ์เรืองภพนะคะนารายณ์เรืองภพนะดูแล้วนี่คือฮกหลงนะคะ สีจะแจ่มนะคะสีจะชมพูเข้มเลยนะคะ แล้วเขาจะกัดสีกันสีเขียวเหลือน้อยนะคะ สีเขียวจะเหลือน้อยนะแล้วตรงกลางนี่จะเป็น สีขาวแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูต้นนะคะต้นของเขาก็ออกจะเป็นสี สีเขียวนะคะ ข้างล่างจะเป็นสีน้ำตาลนะเพื่อนๆเนาะ ดูต้นนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีเขียวแล้วก็สีน้ำตาล นะ อันนี้เป็นฮกหลงนะเพื่อนๆฮกหลง สีสดนะคะสดมากๆเลยนะคะสดมากๆเลย ถ้าเป็นฮกหลงนะสีจะสดสีชมพูของเขาจะสดใส ถ้ายิ่งได้แดดนะคะเขาก็จะยิ่งสวยกว่านี้นะคะเพื่อนๆแล้วเสร็จแล้วมาดูปลายก็จะแหลมนะคะเรียวแหลมพริ้ว นะคะเรียวแหลมพริ้วเลย นะคะ ใบจะบางนะเพื่อนๆนะใบของเขาจะบาง พริ้วนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูสีเบญจรงค์ นะคะ สีเบญจรงค์เวลาเขากัดสีนะคะตรงกลางใบเนี่ย เขาจะมีสีเขียวอยู่เห็นไหมเขาจะป้ายไม่หมด ยังไงเขาจะมีสีเขียวอยู่ นะคะ เขาป้ายไม่หมดนะคะยังมีเหลือให้เรา เป็นลักษณะเด่นของเขาคือไม่หมดนะคะ เห็นไหมคะไม่หมดนะ อ่ะ นารายณ์เรืองภพนะคะนารายณ์เรืองภพนะคะเพื่อนๆดูนะ ป้ายไม่หมดเห็นไหมคะเขาจะป้ายไม่หมด นารายณ์เรืองภพจะมีสีเขียวนะคะขอบจะเป็นสีเขียว ป้ายให้เราไม่หมดนะคะดูนะนี่นารายณ์เรืองภพนะคะ แล้วก็สะโพกก็จะกว้างนะเพื่อนๆใบใหญ่สะโพกกว้าง ยังไงจะมีสีเขียวมากนะคะก้านใบ ก้านใบก็เป็นสีเขียวเห็นไหมคะ ป้ายไม่หมดนะดูตรงนี้นะเป็นสีเขียว จะเหลือสีเขียวไว้ริมริมขอบริมก็จะเป็นสีเขียว แล้วใบจะหนากว่า นารายณ์เรืองภพใบจะหนากว่านะคะลองดูนะ ดูลายของเขานะจะเป็นสีเขียวติดขอบ นะคะ นะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะสีเขียว แล้วตะโพกจะกว้างเห็นไหมคะกว้าง ลักษณะจะเหมือนใบโพนะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ขอบเขาเห็นไหมจะมีสีเขียวติดเยอะ สีเขียวติดเยอะเลยนะคะ นะ ดูขอบเขา นะ เขาจะมีตำหนิก็มีลักษณะนิดๆนะมีสีเขียวติดเยอะกว่า นี่คือนารายณ์เรืองภพนะคะ แล้วก้านใบนะคะก้านใบจะ เป็นสีน้ำตาลนะเพื่อนๆไม่มีสีเขียวนะถ้าฮกหลงตรงนี้ จะเป็นสีเขียวเยอะแต่นี้เป็นสีน้ำตาลเยอะนะคะ นะนี้นารายณ์เรืองภพนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ ข้อแตกต่างตรงนี้นะคะสีเขียวจะเยอะ แล้วกัดกัดสีก็ไม่หมดนะคะก็จะมีป้ายสีเขียวไว้ให้เรา ป้ายสีเขียวไว้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่าดูอันนี้นี่ชัดเลยเห็นไหมคะ ป้ายสีเขียวไว้ให้เรา แล้วใบจะหนากว่านะคะ ดูนะคะสีเขียว นารายณ์เรืองภพนะคะจะกว้าง แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นารายณ์เรืองภพนะคะ แบบนี้เลยต้นนี้เลยเดี๋ยวให้ดูนารายณ์เรืองภพนะแล้วสีก็จะอ่อนกว่า สีของเขาเนี่ยจะสีชมพูอ่อนกว่านะคะ ลองดูอันนี้ก็ได้อะ นี่อันนี้นารายณ์เรืองภพนะคะ ถ้าอันนี้เป็นฮกหลงฮกหลงจะสีชมพูเข้ม นะ เห็นไหมคะเขาจะป้ายนะป้ายแล้วก็ไม่หมดสีเขียวจะเยอะนะคะนารายณ์เรืองภพนะ ใบจะหนากว่าด้วย ใบหนากว่านะคะนี้นารายณ์เรืองภพนะคะ นะอ่ะ ทีนี้เรามาดูที่เห็นไหม เขาป้ายไม่หมดยังไงเขาต้องมีสีเขียวเหลือไว้นะคะเพื่อนๆลองดูนะ นี่คือนารายณ์เรืองภพนะคะใบจะกว้างตะโพกจะกว้าง สีเขียวเหลือเยอะนะคะเพื่อนๆลองดูนะ อันนี้ชัดเลยเห็นไหมคะชัดเลย สีเขียวเหลือเยอะนารายณ์เรืองภพ จะไม่เหมือนกันนะคะนารายณ์เรืองภพสีเขาจะอ่อนกว่า จะอ่อนกว่าฮกหลงนะคะ สีอ่อนกว่านะคะเพื่อนๆลองดูนะคะ นี่เขาเรียกนารายณ์เรืองภพเห็นไหมเขาจะป้ายไว้เห็นไหม สีเขียวจะเหลือมากนะคะสีเขียวจะเหลือมาก ก้านใบ ก้านใบจะออกสีน้ำตาลนะคะ ออกสีน้ำตาลเลยเดี๋ยวมาดู ต้นนี้ เห็นไหมคะนารายณ์เรืองภพสีเขาจะซีดนะคะเพื่อนๆออกสีเขียวเยอะเลย เห็นไหมจะป้ายให้เหลือสีเขียวเห็นไหมคะเพื่อนๆดูนะ นี่คือนารายณ์เรืองภพนะคะสีจะอ่อนกว่าฮกหลง ยังไงก็มีสีเขียวติดเยอะนะคะเพื่อนๆลองดูนะนี่คือนารายณ์เรืองภพนะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวติดเยอะเลยเขาจะป้ายไว้เหลือแบบนี้นะคะ ดูให้ดีนะคะสังเกตง่ายๆถ้านารายณ์เรืองภพสีจะอ่อนกว่า และมีสีเขียวเยอะนะคะ ถ้าเป็นฮกหลงสีจะเข้ม สีเข้มแล้วก็กระดูกใบนะคะกระดูกจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆดูนะ กระดูกจะเป็นสีขาวแบบนี้ นะ นี่เป็นสีเขียวเห็นไหมคะ กระดูกสีเขียว นารายณ์เรืองภพ ค่ะต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็นารายณ์เรืองภพนะเพื่อนๆนะเห็นไหมคะ ป้ายเหลือสีเขียวไว้เยอะเลยเห็นไหมคะ สีเขียวเยอะเลย นะ แบบนี้เลย นารายณ์เรืองภพ เห็นไหมคะสีเขียวเหลือไว้เยอะเลยแต่ส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าฮกหลงฮกหลงนะคะ แต่อันที่จริงไม่ใช่นะคะมันมีหลายพันธุ์มีสิบสองชนิดนะคะตระกูลฮกหลงนะมีสิบสองชนิดด้วยกันนะเพื่อนๆดูป้ายนะคะดูป้ายเขาจะเหลือดูนะ เห็นไหมคะเหลือสีเขียวเยอะเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ นารายณ์เรืองภพนะคะใบเขาจะหนา หนานิดนึงแล้วก็สีเขียวจะเยอะนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะนารายณ์เรืองภพ นี่ก็กำลังป้ายเห็นไหมคะ กำลังป้ายนะคะกำลังป้ายเดี๋ยวก็ จะมีสีเขียวเหลือไว้เห็นไหมคะ นารายณ์เรืองภพ บอนแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะต้องดูด้วย ว่าเป็นอะไรนะคะเห็นไหมคะสีเขียวเยอะเลย นารายณ์เรืองภพ ต้นนี้นารายณ์เรืองภพนะคะให้เพื่อนๆดูนะ นี่ สีเขียวเยอะเลย ค่ะถ้าเส้นขาวแบบนี้ฮกหลงแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆ กระดูกใบนะคะกระดูกจะเป็นสีขาวเยอะเลยนะคะฮกหลง แบบนี้ฮกหลงแน่นอนนะคะแล้ว ปลายใบจะพริ้วนะคะแล้วก็ใบจะบางนะเพื่อนๆนะ ถ้าแบบนี้ฮกหลงนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะ แบบนี้ฮกหลงนะคะ ค่ะแบบนี้นารายณ์เรืองภพนะคะ ดูที่เขาป้ายสีเขียวเหลือเยอะเลยนะเพื่อนๆลองดูนะ สีเขียวไหลเยอะเลย